เกาหลี สนุกมากเลย ล่องเรือที่ Hoi An อ้าว หญิงลีหนีมาจากอีสาน ไม่ต้องแล้วมั้ง แต่ให้ทิปนี้หน่อยๆ
ไม่มีแบงค์เศษแล้วให้เขาไปหมดแล้ว
โอ้ปรบมือให้แดนเซอร์หน่อย บรรยากาศที่เวียดนามนะครับ นี่เราก็มาอยู่ที่ Hoi An นะครับ ฮอยอันนี่ก็เป็นตลาดเก่า ตลาดแก่ ตลาดหนึ่ง ในเวียดนามครับ เป็นตลาดขึ้นชื่อเลยครับ